อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมนี่นะครับเด้อเอ่อคือมาใสนี่จากบ่อนี่มากับบ่าวมองสองคน ปู่ขุนหาญนี่นะครับเด้อพอท้องเรียยังบ่ท่านใด ลงจากรถดอกมาฮอดแล้วก็เปิดกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่งเลยนี่ท่านผู้ชมนี่แหละครับ ปู่ขุนหาญงวดที่ผ่านมาพอท้องเรียบ่ได้มาถ่ายทำเพิ่นงวดนี้สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปบ่าวมองดับเครื่อง ไป ไปขอความกันกับพอท้องเรียคนเดิมโอ้ย ครับเนาะโอ้นี่ นี่นะครับปู่ขุนหาญนะครับเด้อ ท่านผู้ชม เอาแล้วบัดที่นี่เบ้ามอง เจ้า
โอ้
เพียงใดบัดที่นี่
โอ้
ท่านผู้ชม
ต้อนรับครับแท้ปู
ผมบ่ได้มารบกวนปูแต่อย่างใดนะครับเนาะเออผมพอทองแหล่คนเดิมเออมาคารวะปูเออคิดฮอดคิดถึงงวดที่ผ่านมาเออผมบ่ได้มาคารวะ ต้องครับเนาะปูขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ผมมาแล้วครับพอทองแหล่คนเดิมมากับทีมงานเบามองหังไม้มากันสองคนนะครับเนาะไป ขอโทษขออภัยผู้ขาบ่ได้มารบกวนปูแต่อย่างใด ไป ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อเบาบ้องจะได้จังสิมาจับมาอีหยังอยู่ข้างหลังนี่เจ้าอ่ะบ่เป็นหยัง
โอ้ย
บอกเพิ่นแล้วล่ะอ่ะไป
เดินตามหลัง
ไปนี่ครับเด้อไปท่านผู้ชม บ่เป็นหยังดอกเพิ่นมาเพิ่นดีดีดอกครับเนาะนี่ครับเด้อปาด ครับว่าบัดนี้ท่านผู้ชม ขอโทษขออภัยเบาบ้อง จะได้ยังเป็นสันที่ดีบัดนี้เจ้า นี่นะครับเด้อผมพอท้องแลคนเดิมมาดีมางามมาคารวะปูขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้นะครับเนาะผมพอท้องแลคนเดิมลูกในบ้านหวานในสวน ขอโทษขออภัยงวดที่ผ่านมาผมพอท้องแลคนเดิมบ่ได้มาหาปูขอโทษขออภัยนะครับเนาะอ่ะผมมาแล้วครับมาคารวะปูขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปไหว้ไปขอพร้อมกันกับพอท้องแลมาบ้ามองเฮาเตรียมสัมภาระไปครับอืมเพิ่นหยอกเพิ่นหยังคือเพิ่นจะให้คือเพิ่นจังไดบุยังบ่ทันหูเลยเดี๋ยวไปถามเพิ่นซะก่อนเนาะครับเนาะไปอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าท่านผู้ชม เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลกมาบัดที่นี่ ก็มาปูขุนหาญเออบ่ได้มา งวดที่แล้วบ่ได้มาเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมา เออบ่ได้มาหาเพิ่นบ่นี้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมก็มาหาปูขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเนาะเอออย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาผู้ขาก็ได้บอกได้ก้าวเพิ่นไปแล้วล่ะเว้าเว้าตอนมาเนาะครับเนาะก็ได้บัดที่นี่ติคือมากับเบาหมองเพราะว่างวดที่แล้ว เขามาบังหันจอดรถดับเครื่องปั๊บเปิดประตูปั๊บ อิหยังหอยอยู่เสา
หมวก
ฮะหมวกบ่ โอ้ พอต้องเรียเห็นอย่างกระตื้นนะครับเด้อผู้คุณหารเออผู้ขามาดีมางามมาขอโชคขอลาภกับท่านเนาะครับเนาะลูกในบ้านหวานในสวนเอ่อของปูเนาะครับผมพ่อทองแหล่คนเดิมมากับทีมงาน หังไม้ หังหังหมายหังผู้หนึ่ง ไปทำงานครับเนาะครับเนาะมาว่าท่านหอดมาหังเดียวหนึ่งท่านผู้ชม มามาที่นี่มาจุดธูปจุดหยังบอกกล่าวเออพร้อมพอต้องแลคนเดิมนะครับเนาะปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอเลขเสี้ยมซี่กับเลขธูปคือเก่าเลขปิงปองก็ได้นำเพราะว่าเพิ่นมีให้ขอจังสันบัดที่นี่ผมพอต้องแลคนเดิม สิเพิ่มกติกาขึ้นมา อันใหม่นะครับเนาะปูบัดที่นี่ผมสิขอปูเออเป็นสองครั้งครั้งแรกคือเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งจากเลขเซียมซี่ ครั้งที่สองก็คือเป็นเลขสองตัวล่างก็จากเลขเซียมซี่คือกันครั้งที่สอง เสียให้เบ้ามองเป็นผู้ทีมงานของพอทองแลหางหมาย เลขสองตัวล่างสิให้เบ้ามองเป็นผู้เออหมุนให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะให้ปูจับเบ้ามองไปหมุนมือไปหมุนว่ามันสิปู เบ้ามองสิเป็นจังไดให้ ทีมงานพอทองแลคนเดิมนะครับเนาะ จับมือเบามองขอให้สองตัวมาให้ฝากไปตอนท่านผู้ชม เอฟ ซี พอทองแลทั่วโลก สำหรับผมพอทองแลคนเดิมก็สิขอเป็นเลขเซียมซี่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวนะครับเนาะสองตัวก็เทเบ้ามองทีมงานพอทองแลคนเดิมขอปู มาท่านผู้ชม มาขอมาไหว้มากราบพร้อมพอทองแลคนเดิมนะครับเนาะเป็นเสียวสันหลังอยู่เด้ เออ เบ้ามองตั้ง ตั้งเทียนบ่อยู่ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นท่านผู้ชม บ่เป็นหยังครับเอาใกล้ไปก็ได้นะครับนะเออใกล้ไปก็ได้เออบ่เป็นหยัง เพราะมันเป็นน้ำนะครับ มันเป็นน้ำท่านผู้ชม เสียงรถเอ่อรถเกี่ยวเข่าครับรถเกี่ยวเข่าที่กลางคืนก็เกี่ยวนะครับเนาะ เสียงรถเกี่ยวเข่าท่านผู้ชม มา ท่านผู้ชมมากราบมาขอพร้อมพอทั้งแลคนเดิมมาบอกมากล่าวนะครับเนาะเออปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เออ เหาะเหินเดินอากาศอยู่ในแดนนี้คุ้มครองดูแลนะครับเนาะใจดีใจงาม <coughs> มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาหอดมาถึงปูผ้า เอฟ ซี ทั่วโลกเออเพิ่นมาขอโชคขอลาภเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปูคุณหารผู้ใจดีใจงามพอทองแหล่คิดฮอดคิดถึงเออมาจอดรถก็เปิดประตูดึงบักจ้างแห้งแมันจะให้คือแมันต้อนรับคือแมันดีใจอันนี้ผมโมโหนะครับเนาะปูคุณหาร ขอขอบคุณที่งวดผ่านๆมาเอ่อที่ปู่ให้เขามาตลอดนะครับเนาะปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ในแดนนี้ผม พ่อทองแหล่คนเดิมคือเก่าล่ะกับทีมงานเบามองพา เอฟ ซี มาคือเก่าผมอยู่ตำบลจำปาขันเนาะครับเนาะเออมาหอดมาถึงปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ่อผู้ขาผมพ่อทองแหล่คนเดิมบ่ได้มารบกวนปู่แต่อย่างใดเออคิดฮอดคิดถึงอยากมาคารวะมากราบมาไหว้ขอพรจากปู่นะครับเนาะนี่ขอพรเรียกไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวนี่ละผมพ่อทองแหล่คนเดิมหวังว่าปู่ขุนหาญสิโปรดประทานเลขท้ายสามตัวและสองตัวมอบให้แก่ผู้ขา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งและสองตัวรางงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมบอกต้องแลขอโทษขออภัยบ่ได้มาลบปูแต่อย่างใดผมมาดีมางามมาคารวะปูนี่แหละมาขอโชคขอลาภที่ผมกล่าวไปแล้วจัดสามตัวตรงๆทั้งสองตัวสามตัวหลดปูสาธุ
อุ้ย
ให้เรามองปักอันนี้เฮาโอ้
โอน
พอไอ้ท้องเรือหลงส่วน หลงส่วนอันมองตั้งทูบ เฮ้ยบ่ได้มางวดเดียวเราอัน ทำเป็นเซ่อซ่าซ่าบ่หูจักมองตั้งทูบ พอต้องเดิมคนแลเนาะครับเนาะมา มาที่นี่ก็ ห้วยเลข อ่ะปู เบ้ามอง
ครับ
เจ้า ผมสิให้เบ้ามอง ขอเลขทูปปูอันหนึ่ง ขอเพิ่นครับท่าน
สาธุปู่เอ้ย ลูกขอเลขธูปอันหนึ่งถ้าตัวใดมันสิออกปู่ หยิบ ออกมาให้ พวกผู้ขาได้ชมได้เห็น สาธุ
โอ้เสียงดังปิงดิงยางขักดังยางแห้งเบามองจุดเจ้าไปเล่นไปใส่
ได้ล่ะ
เห็นบ่ปิงดิงบ่หันน่ะดังยางแห้งนี่ปังดัง เบิ่งถ้าเสียงดังใส่ถ้วยใส่จานก็ ปังแล้วนะครับเนาะ เบิ่ง หาเบิ่งดีๆ คือฮะนี่ ไม่สิว่าบ่เห็นเด้อท่านอยู่ในจานบ่ ครับอ่าเห็นแล้วอ่าทำการจุดทันทีนะครับเนาะ เดี๋ยวปัจจุบัน ผมกสิมาเป็นหน้าที่ของปู่ขุนหาญอีกอันหนึงนะครับเนาะคือเป็นเลขเสี้ยมซี่ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ลูกในบ้านหวานในสวน นะครับเนาะมาหาปู่ประจำแล้วก็ ปู่คือคงหูจักดีนะครับเนาะเออเปิดประตูจะว่าปิดจะว่าเปิดจะว่า จะให้คือเป็นหยอกกับพ่อหูนะครับเนาะผม พ่อทองแหล่คนเดิมโรคไข้ไข้เจ็บอยู่ในตัวนี่ย่านปูขนขิ้งลูกจาดดูหลายหายไปบ่จ่อยแล้วปูเนาะขาก็จากเก็บเก็บก็เศร้าเก็บตื่นปูสันแล้วล่ะนะครับเนาะเงี้ยเป็นยารักษาโรคชนิดหนึ่งครับ มาที่นี่ที มา ปู เออผมพ่อทองแหล่คนเดิมสิขอเลขผมสิเขย่าข้างแรกข้างแรกนี่ก็คือเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามตัวนะครับเนาะเออสามตัวผมสิเขย่า ขอปูให้ปูจัดให้ท่านผู้ชมผู้เพิ่นล่อเบิ่งล่อชมอยู่เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหมายเลขตัวแรกเอ้าหมายแรกเอ้า แน่ง ไม่แรกเนาะครับเนาะ จุดแล้วบ่ท่าน
จุดละ
จุดแล้วพี่ไหมคือบ่ตั้งพี่ มันมีแนวเสียบบ่เล็ก
มี
เออไปตั้งรถ หมายแรกเลขเซียมซี่ปูคุณหารหยุดหยิบให้เป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งหมายเลขสามครับ หมายเลขสามนะครับเนาะนี่คือปูคุณหารหยิบให้เป็นเลขเซียมซี่เอาไปที่นี่ครับเนาะโอ้หมายเลขสามข้างล่างบนหันมันออกหกสามเนาะอ่ะแดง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 ข้างล่างบอลหันก็ออกหกสามบัดที่นี่มันสิเป็นหยังกะว่ามาปูเลขไทยรางวัลที่หนึ่งต่อจากหมายเลขสามมาหมายที่สองเอ้า แดงแดงแดง หมายเลขสองประกาศเบ้ามอง หมายที่สอง
หมายเลขแปดครับ
หมายที่สองหมายเลขแปดครับร่วมกันสามแปดคือฮะนี่ สามแปดงามนะครับเด้อแปดบ่ได้มาโดนแล้วระวัง ระวังระวังระวังบัดที่นี่ที่หมายที่สามหมายตัดสินต่อจากสามแปดมาเป็นเลขไทยรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะปู อ๋อปังปังเลยนะงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจัดหนักๆให้ช่อง เอฟ ซี ช่องพอต้องเลียให้ได้ปังปังยากข้างหน้าปูเชิญครับท่านหมายที่สามหมายตัดสินเอ้า แน่งแน่งข้างเอิกพอท้องเลียเลยหมายที่สามเอาประกาศหำ ไรท่าน
ศูนย์ครับ
ร่วมกัน ร่วมกัน
สามแปดศูนย์
ร่วมกันสามแปดศูนย์ครับอันนี้คือเลขไทยรางวัลที่หนึ่งคือพอท้องแลขอปูให้ปูหยิบให้สามแปดศูนย์บัตรที่นี่ คนสีมาหมุน จับสองตัวให้ท่านผู้ชมคือเบามองทีมงานห่างมาเอาครับขอสองตัวท่าน เดี๋ยวเบามองขอเลขซิมซี่สองตัวครับเรียกข้างล่างครับอ่ะเชิญครับ
สาธุ ปู่เอ้ย โปรดลูกหลานลูกหลานเด้อสาธุ
ต้นโบ คือบ่ได้ยินเสียงท่านผู้ชม ไม้แรกของสองตัวราง ยังล่ะ ฮ่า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 นี่ หมายเลขห้าเอา ปาดประเดิมหาเลยเอาอีกตัวหนึ่งครับ ไม้ที่สองบะแรงลงมาอย่างไว้ ไม้ที่สองสองตัวล่างไม้ตัดสินเอ้า ไม้ละเจ็ดครับ เลขคือเป็นจึงคือตรงใจพอท้องแลอย่างคักแท้ เลขหาเก็ดเก็ดหานี่พอท้องแลนี่ประจำ นะครับเนาะตรงใจพอท้องแลอย่างคักที่เลขเสี่ยมซี่สองตัวและสามตัวที่ปูคุณหันเออท่านยิบให้นะครับเนาะเบามองเออเพิ่นก็ได้หาเก็ดคือสองตัวล่างแล้วก็พอท้องแลก็เลขไทยรางวัลที่หนึ่งสามแปดศูนย์ท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคลชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับเลขปูคุณหารบัดที่นี่ก็ทำมาเบิ่งเลขทูบว่าเพิ่นสิให้ตัวไหนหรือว่าเอาสิ เอ่อสามตัวสองตัวเพิ่นก็จัดให้แล้วบัดที่นี่พอท้องแลก็สิมาภาวนาขอปูคุณหาร ขอหยิบเลขปิงปองหยิบขึ้นมาเทียเดียวคือสามอัน ก็คือ เขาเอิ่นว่า กันยังละลองลองลองที่หนึ่งนั่นแหละหรือจะได้กวานไปอ่ะเอาเก็บ อืมสาธุเด้อปูคุณหารได้ฐานะพอท้องแลหวดที่ผ่านมาผมบ่ได้มาหาปูมาที่นี่ โปกับโปอ่ะมาที่นี่ผมสิให้ปูจับมือผมไปใส่หยิบบ้าสาวอันโหลดว่าถึงจังไหนเลขไทยรางวัลที่หนึ่งถึงมันตรงกันบ่กับที่เลขเซียมซี่ผม เชิญครับจับมือผมไปใส่นะครับเนี่ยเอาสามอันนี่ ปั๊บ ปูจัดหนัก แนงแนงแนง สามอันให้เบ้ามองประกาศ สามอันนี่หยิบมาในทานี่ ทานี่ต้องยุบขอบเนาะอ่ะปึ๊บ ประกาศท่าน
หมายเลขสามครับ
อันแรกหมายเลขสามนะครับนะอันที่สองปึ๊บ
หมายเลขศูนย์ครับ
ศูนย์ครับเบิ้งนะครับนะที่ตรงกับ เซียมซี่ป่ะอันนี้บ่ทันได้เปิดนะนี่แดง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 หมายเลขสี่ ร่วมกัน
สามศูนย์สี่
สาม สามศูนย์สี่ท่านผู้ชมสามศูนย์สี่ สวย สามศูนย์สี่คือมันตรงกันอยู่กับเลขเซียมซี่เออเลขเซียมซี่ สามแปดศูนย์ท่านผู้ชม ฮึ ขักบ่บาทที่นี่ เลขสี่เป็นเลขที่ผมมักมาแต่ไหนบัดที่นี่ สามศูนย์สี่ท่านผู้ชมอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเลขปิงปองสามศูนย์สี่เลขเซียมซี่เลขไทยรางวัลที่หนึ่งที่พอท้องแลขอสามแปดศูนย์แล้วก็เลขสองตัวรางเบ้ามองขอห้าเจ็ด ท่านผู้ชมนี่แหละครับแล้วก็เลขความฝันพอท้องแลคนเดิม ผมสิบอกทุกคนบอกทุกคลิปเออในคลิปผมสิพันคันบ่ลืมว่าคือ ฝันต่องวดเลยผมฝันว่า เว้าความฝันเนาะ ในความฝัน ผมฝันว่าผมไปขับรถกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่เอากุญแจให้ผม ให้ผมออกขั้นนี้ ออกขั้นนี้นี่หมายคือว่าบัดที่นี่ให้ผมไปยางเบื้องรถ ผมไปเห็นขั้นที่ผมสิขับนี่รถเมล์สายสามสิบเจ็ด ให้ตีเอานะครับเด้ออันนี้ความฝันพอท้องแลขันออกมาพันธิว่าเออโน่นนี่นั่นให้ตีเอาความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะความเชื่อส่วนบุคคล เออให้เบิ่งเป็นแนวทางให้ฟังเป็นแนวทาง แนวถนนนะครับเนาะชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นบัดที่นี่กะถ้าเบิ่งเลขถูกป้องมองไม่จักตัวละท่าน มันมีเลขถูกเก้าอยู่นี่นี่เจ็ดเอ่อเจ็ดโอ้ มันเจ็ดถึงหนึ่งก่อนท่านป้องมองเจ็ดติ
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดถึงหนึ่ง
เจ็ดครับ
เจ็ดหาหารวะ มันสิมีเลขถูกเก่า
เออ เจ็ดห้าห้า
มันสิเป็นเจ็ดหาหาเนี่ยท่านผู้ชม
ครับ
โอ้โหเจ็ดถึงหนึ่งแต่ว่าพอทุกเออแต่ว่าแต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งมันก็เป็นพี่น้องกันล่ะคือมาวินเพิ่นว่าเนาะครับเนาะบัดที่นี่เดี๋ยวท่านผู้ชม
เจ็ด
เดี๋ยวธรรมะ กระโดดอันนี้ พร้อมกันเดี๋ยวบัดที่นี่มาผมสิได้มา ผ้ามูเจ้าไปเบ้ามองไปนั่งประจำที่แล้วก็ผ้ามูเจ้ามา เฮ็ดอีหยังตัวใส่ละลุงเฒ่าไข่เบ้ามอง เจ้าเห็นลุงเฒ่าไข่บ่ เฮ้ย เอาละบัดที่นี่ ท่านผู้ชม เอาละเบามองเจ้า ปิดครับปิดแล้วก็เปิดกระเด็นไปคือเก่า เอาดอกงานนี่ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาด้วยครับเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาผมพอท้องแลคนเดิมเป็นหยังโดนๆจักมาหาเถื่อนึงนี่ เป็นยังไงครับ คือเป็นเสียผมมาขอกระเป๋ามองนี่ที่ว่าเลขมันตรงกันนี่เขาแน่นอนบ่ครับ ร้อยเอียงเถื่อกันน่ะ เขาแน่นอนบ่ครับ เงียบครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวไปซ่องเดี๋ยวผมสิพาซ่องเบิ่งเขาหลอกแค่แหละเดี๋ยว กลับกล้องไปเบิ้งสูบเรื่องยังแล้วกันเดี๋ยวไปเบิ้งว่าปีนได้จังไหนนะครับเนาะท่านผู้ชมมาท่านผู้ชม มาเบิ้งเลขทูบเลขทูบใหม่เบิ้งเราไปนะครับเนาะ เบิ้งเด้อครับเด้ออ้าบังหันเนี่ย คือว่าดูเบียร์แถวเบ้ามองเจ้าว่าโอ้โอ้โอ้ นี่ท่านผู้ชมป้าดจะได้จังมาปิดจังสี่หนอ โอ้ยยาตื่นยาถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะปูโอ้ยเนาะครับเนาะอือเฮ้ยมาวัง
เอ้ย
ที่นี่ บ่มีเสียงเลย โอ้ยบ่ได้ตัวนี้ต้องเฝ้าเบิ่งเฝ้าไปไปไปเบิ่งเด็กทูบ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเด็กทูบไม่เบิดไป นะครับเนาะ เบิ่งว่าไม่เบิดไปนะครับเด้อเออไปเบิ่งว่ามันเป็นไดปาดคืออุบัติดูเบียเลยครับ นี่เหลืออยู่ซ้ำนี่ล่ะนี่อันของเก่านั่นหนึ่งหาหานะครับแล้วของเก่าอ่ะบ้องหันกระจาดพอต้องแลไปแล้วครับ แสดงว่าเพิ่นยืนยันเลยปู่คุณหารผู้ศักดิ์สิทธิ์เออแสดงว่ายืนยันว่า พอทองแลไข่แน่นอนงวดนี้พอนะมาที่นี่โอ้ยผมพอทองแลคนเดิมขอขอบคุณผู้เอ่อขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะเออที่ว่าเอ่อหยอกหรือว่า เตือนโดนนี่นั่นก็ได้นะครับเนาะเบิ้ง ไม่จักตัวหรอก เป็นเลขแปดกับเลขเก้าอยู่ไม่สองตัวหรอกแต่ว่าอันเลขทูบเก้านั่นเจ็ดห้าห้าเดี๋ยวท่านผู้ชมนี่คอยนั่งเบิ้งดีๆก่อน อุบัติดูเดียเสียประตูไหม โอ้โอ้ โอ้ยพอทองเลีย เฮียแตกเฮียแตนเลย เออปที่นี่นี่ครับเด้อ นี่คือปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เบาบ้องจะมาไก่พ่อหลาย
ห่วย
ย่านกับย่านบ่คือไร กล้ามทอมัดมัดคุณที่หยังนี่ สูงเงา สูงเงาพอนะสูงยาวเข่าดีสิมาหาใจสออะไรเจ้าขันมาก็พ่อพ่อก็บอกหลายเทียแล้วครับว่าเป็นหยังเข้ามาดีมางาม
โอ้ เห็นโตว่าว่าใครเด้พ่อ หึ
โอ
เทียน้
น้ำถือเทียนมันแตกมันระเบิดบ้างหันเอามาท่านผู้ชมมามาพามาส่องเบิ่งขอเราแค่แลอยู่น้ำมูนี่จักก่อนเดี๋ยวว่ามองเจ้าถ้าบอกว่าเลขทูบไม่เบิดกระทาประกาศ เดี๋ยวบอกพ่อทองแหล่คนเดิมเอาครับผมสิมาส่องเบิ่งขอเราแค่แลน้ำมูนี่จักก่อนเนาะครับเนาะผู้ใดเห็นเป็นจังไดก็คือจังสันเนาะครับเนาะอืมอืมนี่เห็นจังสันก็คือจังได ผมขอขอบคุณปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์เออนะครับเนาะอ่าที่ว่า นี่ละมาจาดมาหยังพอทองแหล่นี่ บ่ได้มาหา หลายเทียหลายเออ นะครับเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมเบิ้งเพิ่นตอนนี้ผมนั่งผมบ่ทันได้ยืน เดี๋ยวถ้าเบิ้งเลขทูบจะก่อน นะครับเนาะ ปวดขาขัดยืนก็ได้ เออเบามองเจ้า สิให้เจ้าจับกล้องซองก็พอสิกินน้ำจักหน่อยเอาจับแทนเนี่ย ซองแล้วก็ มองได้มีโชคลาภพอสิเป็นตัวโชคลาภก็ให้เพิ่น บอกท่านผู้ชมเพิ่นเบิ้งเนี่ยให้ซองให้เพิ่นเห็น ขอกินน้ำข้าวเดียวครับท่านผู้ชมหิวน้ำเดียวล่ะ เว้าหลายผมพอต้องแหล่คนเดิม ใส่พลังเสียงหลายก็เลย นะครับเนาะ หิวน้ำหิวในไป หิวแต่น้ำดอกในบ่หิว
มาเบิ่งที่จานเนาะ
จาน จำได้เท่านึงบ่ได้เป็นได้จานน่ะท่านผู้ชม ด้วย บ่โดนหุ้ยเดี๋ยวเห็นแล้ว ถ้วยแก้วไปยังน่ะ ถ้วยแก้วถ้วยแก้ว ขักบ่บาดที่นี่มา เดี๋ยว เห็นยางขักเลยเก็บเก้าหาเก็บเก้าหาเลข เลขเธอมักละเบ้ามองที่ว่า
เอาเก็ดหา
เฮ้อ
เลข
ดีบ่
อัน
มานี่
ทองโตดิ
พอซองมึงกันนะ
เลขไทยทองโตเพิ่นให้ไหมเก็ดหาไหมหาเก็ดไหม
โว้ยท่านผู้ชม ได้รังใจเลยครับปาด
คือตรงกันแล้ววะ คือตรงกันแดน
เดี๋ยวก็ได้ นี่นะนี่นะพ่อคนลูกพ่อท่วงยางแห้งเลยกินน้ำเลี้ยวไปเห็นว่ากันท่านผู้ชม โอ้ยปูจะมันอุบัติอุเบียครับจัดให้พวกผู้ขาเห็นบางอย่างบางๆเลยเกตเก้าห้า เจ็ดเก้าหาเลขเบ้ามองเว้ามาแต่ใด ถามว่ามักเลขเก้าเก้าเจ็ดหาเก้าเกี่ยวกับหาเจ็ดหาพอต้องแลกับมักโอ้ เก้าเจ็ดหานี่ตรงกันหลายหม่องนะครับเด้อที่ว่าพอท้องแลเคยไป นี่แหละครับงวดนี่แหละไปเบิ่งเบิ่งหลายๆคลิปของพอท้องแลที่ลงไป เลขสวยเลขงามนี่ครับงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกงามๆทั้งนั้นสวยๆทั้งนั้นบ่พลาดงวดนี้ครับเดี๋ยวครับเนาะแถวบ้านดงเมือง เออมื้อนี้ก็สิไปแถวบ้านดงเมืองไปขอโชคขอลาภมองเอ่อปูตาที่สิมน้ำนั่นแหละครับเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่นเออคันสมมุติว่าเดี๋ยวก่อนท่านผู้ชม เพราะว่าผมสิบอกอยู่ในคลิปนี้ คลิปที่ว่าผมไปถ่ายทำอยู่สิมน้ำปูตาสิมน้ำนี่ ผมลืมเบิ่งเลขธูปครับ เออคลิปคลิปสิมน้ำนี่ลืมเบิ่งเลขธูปเด้อครับเด้อสิบอกไว้ห้าเทียผมเดี๋ยวผมสิไปบอกอีกว่าสิให้เบ้ามองไปเบิ่งอีกที่หนึ่งว่ามีคนหรือว่ามันล่มไปเพราะฉะนั้นก็สิให้ไปตามไปเบิ่งก็สิมาเฉลยอยู่ใกล้ๆยุควันนี้ละให้หมู่เจ้าได้ฟังได้สงสัยเนาะครับเนาะเรื่องอีหลีครับท่านผู้ชมเอาบัดที่นี่ถือโอกาสประกาศอยู่ปู่ขุนหาญนี่ละนะครับเนาะอ้าวเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆท่านผู้ชม ป้าดปู่ขุนหาญจาดพอต้องเลียไม่เบิดไม่ทันเลขทูบอ่ะ
หมดแล้วครับ
เบิดกับเบิ้งเลยเบิ้งแล้วก็ล่าเลย นะครับเนาะ มาบัดที่นี่เบิ้ง ที่พาเพิ่นไปเบิ้งบัดที่นี่มาท่านผู้ชมมาเบิ้งว่าปูให้ตัวไหนอันอันตัวไหนแปดเก้าหยังเบาบ้อง แปดเก้าหยังท่านแปดเก้าสองป่ะ
แปดเก้าเจ็ด
เดี๋ยวเอาเก็ตติ
ครับ
อ้าวคือคือสิตรงกันคักโอ้บ่ด้วยแต่ท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ตายคือถึงว่าบ่ตรงถึงถึงว่าบ่ตรงถึงสามตัวมันก็ตรงสองตัวครับท่านผู้ชมเบิ่งคักๆนะครับนะ ปึ๊บเดี๋ยวผมดินี่ให้เบิ่ง นี่ครับเลขทูบเก่าอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชม เจ็ดห้าห้าแล้วเลขทูบไม่เป็นหกคือแปดนั่น เบิ่งดีๆแล้วบ่าวมองตัวบนนั่น
แปดครับ
แปดติ
ครับ
แต่ว่าพอท้องเลียเห็นเป็นหกไหม ตัวบนไหมก็แต่ว่าเอา
อาจเป็นไปได้ครับ
เออแต่ว่าพอท้องเลียเห็นเห็นเห็นตัวบนนั่นเป็นเลขหกนะครับเด้ออ้าวแต่ว่าผมสิฟันธงไปเลยแปดเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ดนี่คือพอท้องเลียเห็นเลขทูบคือเห็นจังสั้นครับ เห็นบ่บ่าววัง
พอพอหัวมันเหนียวลง
แมนเอาผมเห็นแปดเก้าเจ็ดหรือหกเก้าเจ็ดอันนี้คือเลขทูบ
เออหกแล้วพ่อ
เออปูคุณหารนะครับเนาะหกติ
หกหกครับ
เอาเบ้ามองว่าหกพอนะครับเอาเขาเอามันมีอยู่สองเพราะว่ามันล่างๆนะหกเก้าเจ็ดหรือ แปดเก้าเจ็ดสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นไปเบ้ามองล่าเข้าไปเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ใส่นี่เดี๋ยว ผมที่ยื่นขึ้น แล้วก็สิท้ายทับให้หมูเจ้าเบิ้งเอ่อชัดๆเกณฑ์ๆเออจักน้อยเขาลองแคแลบ่ต้องไปซ่องหรอกครับซ้ำนี่ก็เพิ่นก็ให้แล้วล่ะ เดี๋ยวครับผมใส่รองเท้าก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาต้องแลใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวผมสิตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ซ้ำผมใส่รองเท้าแล้วผมก็สิพายางออกไปข้างนอก เนาะครับเนาะท่านผู้ชม แป๊บเดียวเออนะครับเนาะแป๊บเดียวเอาท่านผู้ชมก็ขอเพิ่น เออขอขอเพิ่นเอ่อตอนที่ผมตั้ง เออเนาะครับเนาะตอนที่ผมตั้งหอยไร่นี่ขอปูนะครับนะ ผมขอใส่ เกือบข้าวเดียว เออขอใส่เกือบข้าวเดียว อันนี้กันถ้าเรื่องเสือกับใส่ง่ายง่ายถ้าเรื่องเสือกับใส่อย่างเงี้ย อ่ะครับนะท่านผู้ชมมาบัดที่นี่ผมก็สิยืนยืนขึ้นแล้วก็สิล่าหรือว่าจังไดก็ว่าเออที่เด นี่แล้วอ่ะ บัดที่นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาตัวนี้นะครับเด้อปูมื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิล่าปูกลับเออบ้านเนาะครับเนาะเออไปหากินข้าวหลอกข้าวแรงแล้วก็ ให้ผมกลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยเออความเก็บยาได้ความไข่ยายมีคอยพ่อในท่านผู้ชมเออเฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆกับเลข สามตัวและสองตัวปูขุนหาญ
พ่อออกก่อน
เนาะครับเนาะ
ผมประกาศไปประตู
เดี๋ยวครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอทองแลคนเดิมเบามองนี้เมาพอพอออกไปก่อนพอนะบอกกล้าพอนะเพราะว่าประตูปิดเปิดนะครับเนาะมีหางประทัดบ่บูอยู่ในประตู อยู่ทั้งประตูหอยมีบ่เอาเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมนอนหลับฝันดีความใจไม่ได้ความไข่ใหญ่มี เอ่อเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมจากปู่ขุนหาญราตรีสวัสดิ์ผมกับเบาบองทีมงาน หังใหม่ขอลาสวัสดีครับไปเฮ้าเบาบอง